โอ้ย ไอ้มอสบอกว่าคนพูดว่ารัฐมนตรีไปพูดที่ ยู เอ็น ทำให้ไทยขาดความน่าเชื่อถือ เอ๊ะผมว่าคนที่พูดอย่างนั้นเนี่ย เขาเอาอะไรมาคิดวะ ไอ้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเราเนี่ยไปชี้แจง ว่าเขมรมันโกหก มันลุกลานมันยั่วยุประเทศไทย เออ นะครับผมก็ไม่เข้าใจไอ้เหี้ยมันมาพูดได้ไงวะว่าไปพูดที่ ยู เอ็น ทำให้ไทยขาดความน่าเชื่อถือ เราต้องไปชี้แจงเราเป็นผู้ใหญ่ เราเป็นประเทศใหญ่กว่าว่ากัมพูชาเข้ามาก่อเหตุอย่างนี้มาสร้างแรงกดดันมาบุกเราก่อนนะครับเอาข้าวหลามนะครับจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ยิงใส่อาคารบ้านเรือนโรงพยาบาลเซเว่นจนประชาชนคนไทยเสียชีวิตวันที่ยี่สิบสามก็มาก่อเหตุซ้ำวันที่ยี่สิบเจ็ดก็มาก่อเหตุซ้ำ ยังจะจัดม็อบผู้หญิงคนเฒ่าคนแก่เด็กพระ มายั่วยุ ไปชี้แจงนะดีแล้วครับผมก็ไม่เข้าใจว่าใครไปพูดว่า หนึ่ง ไปชี้แจงทำให้ประเทศไทยเสียภาพพจน์ยังไงผมก็ไม่เข้าใจนะครับ นะครับ อย่าไปว่าเลยครับต่างคนต่างคิดนะครับปัญญานี่เหมือนกันนะครับ เขาอาจจะมีญาติพี่น้องเป็นเขมรก็ได้ นะครับอาจจะมีญาติพี่น้องเป็นเขมรก็ได้หรืออาจจะทำธุรกิจอะไรเกี่ยวโยงกับเขมรก็ได้นะครับเลยพูดเอาใจเขมรหน่อย <laughs> พูดเอาใจเขมรหน่อยนะครับไอ้พวกนี้เผื่อเหลือเผื่อขาด เผื่อว่าวันข้างหน้ามีคดีอะไรจะได้หลบหนีไปอยู่เขมรได้ หรืออาจจะทำธุรกิจเกี่ยวโยงกับเขมรก็ได้นะครับ ไม่เข้าใจครับผมก็ไม่เข้าใจนะครับ ไปพูดมันเสียหายอะไร นะครับ ไม่รู้เขาเอาอะไรมาคิดนะครับผมมองนะครับผมมองไอ้ไอ้รัฐมนตรีศรีหศักดิ์อะไรเนี่ยไปพูดนะเข้าท่าดีนะครับ มีบางท่านออกมาบอกเฮ้ยยังไม่แถลงนโยบายเสร็จแล้วไปชี้แจงได้ไงไอ้ห่าก็มึงจะมารอแถลงนโยบายได้ยังไงเล่านี่แถลงนโยบายยังไม่จบเลย แล้วมันประชุม ยู เอ็น ก่อนแถลงนโยบายอ่ะยังไงก็ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว เขาจะต้องเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ โปรดเกล้ามาแล้วนะครับ ไอ้แถลงนโยบายเนี่ยมันอภิปรายไม่ไว้วางใจหรือไงแล้ว ก็เขาไปทำหน้าที่ก็ดีอยู่แล้ว อู้จะมาว่ากันเองขัดแข้งขัดขากันเองทำไมนะครับไอ้คนว่าก็ รู้สึกว่าจะรับรถทัวร์รวยไปแล้วครับรับรถทัวร์รวยไปแล้วนะครับ เราต้องให้กำลังใจกันนะครับ คนไทยเนี่ย จะไปเปิดจุดอ่อนจุดด้อยให้เขมรมันรู้ทำไม นะครับจะไปเปิดจุดอ่อนจุดด้อยให้เขมรมันรู้ทำไม นะ ผมไม่รู้เออถ้าเป็นสสพรรคฝ่ายค้านก็ว่าไปอย่างนะ นะครับสสพรรคฝ่ายค้านเขายังไม่กล้าพูดเลยนะครับ ว่ารัฐมนตรี ว่าการกระทรวงการต่างประเทศไปแถลงที่ ยู เอ็น เนี่ยมีอำนาจหรือเปล่า นะครับ มันไม่กล้าเดี๋ยวทัวร์ลงครับเดี๋ยวทัวร์ลงนะครับ เดี๋ยวทัวร์ลง อะไรที่มันเป็นผลประโยชน์ของประเทศไทยและเราคนไทยเราช่วยกันเถอะนะครับช่วยกันเถอะครับมานี่นะครับ เราช่วยกันเถอะครับ ถ้าถ้าเป็นสสพรรคฝ่ายค้านเนี่ย เราไปว่าเขาไม่ได้หรอกลูก นะครับมันเป็นหน้าที่เขา มันเป็นหน้าที่เขาที่เขาจะต้องตัดแต้ม ตัดความน่าเชื่อถือของรัฐบาลเป็นเรื่องปกตินะผมไม่ว่านะแต่ถ้าคนไม่ได้เป็นสส พรรคเพื่อไทยพรรคประชาชน นะครับหรือพรรคพลังประชารัฐที่เป็นฝ่ายค้านเนี่ย โอ้เดี๋ยวนี้มันหลายพรรคสิประชาธิปัตย์ด้วยอะไรด้วยนะครับ ถ้าเป็นสสพรรคฝ่ายค้านเรื่องปกติครับที่เขาจ้องจับผิดรัฐบาลนะฮะ เป็นเรื่องปกตินะครับ ขอบคุณคุณชาลีให้เงินมาร้อยบาทครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับนะครับอุตส่าห์ให้ของขวัญให้รางวัลนะนานๆจะมีคนให้ของขวัญให้รางวัลสักทีขอบคุณมากลูกนะครับ ผมก็เรียกลูกไปเรื่อยเลยบางทีเขาก็แก่กว่าผมนะครับ นะครับ ช่องดำก็เหมือนกันนะครับขอบคุณนะครับมากดถูกใจให้รางวัลให้ของขวัญอะไรกันเนี่ยนะครับ สร้างรั้วใช่ไหมลูก เรื่องสร้างรั้วเนี่ย ผมมั่นใจว่าสร้างแน่นอน นะครับ ผมมั่นใจว่าสร้างแน่นอนนะครับหนึ่งเรามองรัฐบาลก่อนนะครับรัฐบาลเนี่ยเป็นรัฐบาลคุณอนุทิน ที่มีความจงรักภักดีเป็นที่ตั้ง ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ สอง เจ้าฟ้าหญิงจุฬาภรณ์ พระองค์ท่านถึงกับตั้งกองทุนหทัยทิพย์ให้ประชาชนเข้าร่วมบริจาคโดยพระองค์ท่านบริจาคเริ่มต้นหนึ่ง หนึ่งล้านบาท นะครับถ้ารัฐบาลไม่ทำนี่จะทำอย่างไง ถ้ารัฐบาลไม่ทำนี่เสียหมาเลยครับ เพราะนั้นเนี่ยผมมั่นใจว่ารั้วเนี่ยสร้างแน่ครับ นะครับรั้วเนี่ยสร้างแน่ทหารก็ไม่ขัดข้องครับนะครับ นะครับเจ้าฟ้าหญิงจุฬาภรณ์ท่านพระองค์ท่านแสดงเจตจำนงมาแล้วว่าให้สร้างรั้วเพื่อปกป้องผืนแผ่นดินไทยนะครับ ได้ยอดร้อยล้านแล้วใช่ไหมครับ อ่าผมมองว่าอย่างนี้ครับถ้าทำไปเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าเราตัดความสัมพันธ์กับเขมรไป ตลอดปีตลอดชาตินะครับดูไทยกับ มาเลเซียสิครับไทยกับมาเลเซียก็สร้างกำแพง สร้างกำแพงสร้างรั้วอย่างนี้ก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรครับก็ยังคบค้าสมาคมกัน แต่ว่ามันป้องกันปัญหาอาชญากรรมชายแดนป้องกันการลักลอบเข้าแดนโดยผิดกฎหมายป้องกันการขนส่งสินค้าที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย มันดีด้วยประการทั้งปวง ที่จริงมันจะต้องขอเงินเขมรด้วยนะ ต้องขอเงินเขมรด้วยว่าคุณกับผมมาออกกันคนละครึ่งนะครับ แต่ว่าเขาเป็นประเทศที่ยากจนรวยเฉพาะฮุนเซนฮุนมาเน็ตนะครับ นะครับมันก็ไม่มีเงินมาแต่ว่ามันมาหาเรื่องหาราวกับเรานะครับ แล้วก็มา คนลักลอบเข้าเมืองเยอะแยะนะครับคนลักลอบเข้าเมืองเยอะแยะ ทำเรื่องผิดกฎหมายนะครับเวลาคนร้ายนักโทษในประเทศไทยจะหนีไปก็หนีไปทางช่องทางธรรมชาติ ทำดีด้วยประการทั้งปวงครับโดยเฉพาะพื้นที่ราบแถวสระแก้วจันทบุรีตราดอะไรนี่นะครับก็ทำรั้วไปซะให้เรียบร้อยไปเลยนะครับ ส่วนในพื้นที่ที่เหลืออีกเกือบพันกิโลในเขตกองทัพภาคที่สองก็ค่อยว่ากันนะครับค่อยว่ากันอีกทีนะครับค่อยๆทำไปนะครับ ผมผมไม่ได้ดูข่าวเลยครับโหนกระแสคุณหนุ่มนะครับไม่ได้ดูข่าวเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ไลฟ์ไม่นานนะครับเดี๋ยวก็จะลงไลฟ์แล้วครับ ตั้งใจจะมาพูดไอ้ไอ้ไอ้เรื่องช่องฟ้าแล้วเอาชื่อผมไปเนี่ยนะครับ ขอบคุณนะครับคุณอะไรให้ให้เงินรางวัลมาอีกร้อยบาทแล้วคุณสุภกิจนะครับขอบคุณครับ ไอ้ไอ้แก๊งสแกมเมอร์แก๊งคอลเซ็นเตอร์นี่มัน มันมีอิทธิพลทางการเงินสูงมากนะที่รายได้หลักจากบ่อน จากแก๊งคอลเซ็นเตอร์แก๊งสแกมเมอร์ของ ที่ตั้งฐานอยู่ที่ฮุนเซนเนี่ย ตั้งฐานอยู่ที่เขมรเนี่ยนะครับ มีรัฐมนตรี ดี อี เนี่ยออกมาพูดกลางสภาเลยว่า มีคนมาติดต่อว่า อย่าออกนโยบายมาว่าให้ปราบแก๊ง หลอกลวงแก๊งสแกมเมอร์ พวกนี้นะครับ จะให้เงินถึงเดือนละสี่สิบล้านนะติดสินบนนะครับ โอ้โห ครับ เดี๋ยวต้องฟังข่าวกันนะคือตอนเนี้ย ประชาสัมพันธ์ไปยังพี่น้องประชาชนที่อยู่ชายแนวชายแดนอีสานตอนบนตอนล่างนะครับ ท่านยังนอนที่บ้านได้นะครับแต่ข้าวของเนี่ยเก็บเตรียมเขาไว้ เก็บเตรียมเขาไว้พร้อมที่จะเคลื่อนย้ายอพยพได้ทันทีถ้ามีเหตุการณ์นะครับ นะครับ แล้วเพื่อความไม่ประมาทเนี่ยผมว่าทางฝ่ายปกครองนะครับก็เปิดศูนย์อพยพทิ้งเขาไว้ก่อนเลยนะครับนะครับเตรียมพร้อมเขาไว้ก่อนนะครับจัดเวรคอยเหตุเขาไว้เลยนะครับพร้อมที่จะเปิดปึ้งได้ทันทีเที่ยงคืนก็เปิดได้นะครับเช้าก็เปิดได้นะครับ ต้องเตรียมเขาไว้ครับต้องเตรียมเขาไว้ไว้ใจเขมรไม่ได้จริงๆนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็นอนบ้านได้นะครับกินอิ่มนอนหลับไป